สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง CGM โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยอ่าก็กลับมาในโปรเจกต์พิเศษของผมอีกครั้งนะครับก็คือการพูดถึงเรื่องราวความประทับใจของน้อง น้อง member แห่ง โฟร์ตี้เอท Group Thailand ในรอบปีที่ผ่านมานะครับก็ เขียนไล่มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนเข้าสู่ เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับก็ยังไม่หมดนะครับก็ยังคงเขียนไล่ไปเรื่อยๆ ต่อไปนะครับก็วันนี้กลับมาทางฝั่งวง CGM โฟร์ตี้เอท กันบ้างนะครับแล้วก็เป็น member ที่ต้องบอกว่า ตั้งแต่น้องเข้าวงมาจนถึงทุกวันนี้ก็สามปีกว่าแล้วนะครับน้องก็สร้างความสดใสสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้แก่ ทุกคนได้ตลอดนะครับก็คือน้องแองเจิ้ล นภัสนันท์ธรรมบัวชาสมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง CGM โฟร์ตี้เอท นั่นเองนะครับก็ อย่างที่บอกนะครับน้องเป็น member ที่สร้างความสดใสสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้แก่ทุกคนเสมอมานะครับแล้วก็ ผลงานในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาก็ยังคง เต็มเปี่ยมไปด้วยสีสันคุณภาพคับแก้วเช่นเคยนะครับขอไล่ตั้งแต่ในส่วนของซิงเกิลก่อนนะครับซึ่งก็คืออ่าเริ่มจากที่การติดเซมสึกันละกัน นะครับก็ ทุกคนน่าจะทราบกันดีนะครับว่า ในวง CGM โฟร์ตี้เอท เนี่ย มี member จำนวนแปดคนที่ ยังคงติดเซบัสึในเพลงหลักในทุกซิงเกิล และทุกอัลบั้มนะครับซึ่ง มีจำนวนแปดคนและหนึ่งในนั้นก็คือน้องแองเจิลนั่นเองนะครับน้อง ติดเซบัสึมาทุกครั้งจริงๆนะครับลองมาไล่กันดูก็ได้ตั้งแต่เชียงใหม่หนึ่งศูนย์หกนะครับต่อด้วย เมลอนจูส ต่อด้วย มะลิ ต่อด้วย เอเยน Pleasure แล้วก็มาที่ ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาก็เริ่มกันด้วยซิงเกิลที่สี่นะครับมาเอชิกะมุกะเนะน้องก็ ยังคงมีรายชื่อติดเซบัสึ อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ เพลงมันก็เป็นแนวโยกหัวมันๆหน่อยนะครับตอนแรกก็คิดว่าเจิ้นจะทำได้ไหมนะครับ แต่ว่า ไม่มีปัญหานะครับน้องก็โยกหัวสนุกสนานเฮฮากับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆใน วงได้อย่างดีเช่นเคย นะครับ ประทับใจมากนะครับเจิ้นเนี่ยแบบทำได้ทุกสิ่งจริงๆนะครับ แล้วก็ มากันที่ช่วงท้ายปีนะครับคือ ทิ้งระยะนานหน่อยนะจากซิงเกิลสี่มาถึงซิงเกิลห้าเนี่ยซิงเกิลห้าน้องแองเจิลก็ยังคงมีรายชื่อติดเซบัสึในเพลงหลักอีกเช่นเคยก็คือ เพลงสองห้าหกห้านะครับซึ่งเพลงนี้ก็จะออกแนวแบบ ร่ายรำหน่อยๆออกแนวบัลเล่อะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง โอ้โหมันก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งนะจากศาสตร์โยกหัวร็อกโจ๊ะๆมาเป็น ร่ายรำบัลเล่ใช้มือใช้ไม้เยอะอีกน้องก็ยังคงทำได้ดีเช่นเคยนะครับก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแองเจิลถึงติดเซบัสึในทุกซิงเกิลทุกอัลบั้มนะครับเพราะว่า น้องปรับตัว ให้เข้ากับทุกงานได้ดีเยี่ยมจริงๆนะครับถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย น้องยังเต้นไม่เป็นได้ซ้ำนะครับยังถูกจัดอันดับให้ให้อยู่ในคลาสท้ายๆอยู่เลยแต่ตอนนี้น้อง ครบเครื่องแล้วนะครับไม่มีอะไรต้องพิสูจน์แล้วจริงๆนะครับแล้วก็ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยน้องก็ไม่ใช่ แค่ติดเซบัสึเพียงอย่างเดียวนะครับใน ใน รอบปีที่ผ่านมาเนี่ยน้องมีได้ได้รับโอกาสพิเศษพิเศษอีกก็คือการได้เป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของวงนะครับก็คือเป็นครึ่งหนึ่งนี่แหละที่ได้ ร้องเพลง unit นะครับซึ่งมันเพลง unit ครั้งแรกของวง CGM48 นั่นเองนะครับก็คือเพลง โทโมดาจิหรือเพลงเพื่อนนะครับที่น้องร้องคู่กับ อ่ะพี่สาวคู่ ship ของน้องนี่แหละก็คือ น้องฟอร์จูนนะครับคู่นี้เขาก็ เป็นคู่ ship กันนะครับมี อ่า moment ดีๆวิววิววิดวิววิดวิวด้วยกันอยู่พอสมควรนะครับปรับปลายนะครับไม่ปรับปลายเยอะเลยนะครับเป็นคู่ที่เขาบอกว่า real มากๆนะครับแล้วก็ น้องก็ไม่ใช่ คู่นี้เขาก็ไม่ใช่แค่แบบ เป็นคู่ ship ที่สร้าง moment นี่หวีดวิวอย่างเดียวนะครับแต่ว่า ในส่วนของงานก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับเพลงโทโมโดจิเนี่ยเป็นเพลงที่ โอ้ผมฟังแล้วแบบเพราะมากๆนะเนื้อหาก็ดีแล้วน้องทั้งน้องแองเจิลน้องฟอร์จูนก็ร้องได้ดีจริงๆนะครับอย่างแองเจิลนี่แบบโอ้ อ่ะฟอร์จูนเราเห็นบ่อยละใน ในอ่าอินดี้แคมป์แต่แองเจิลเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่แบบได้โชว์เสียงแบบจริงๆจังๆแล้ว วู้ทำได้ดีทำได้ดี มากๆจริงๆนะครับเยี่ยมประทับใจมากๆนะครับเป็นเพลงที่ผมชอบมากๆเลยเสียดายที่ มันไม่มี เอ็ม วี ให้ดูกันแบบอนาโตคริสต์มาสอีฟของแก้วกับแจนเนาะไม่งั้นคงแบบ มี moment ให้พูดถึงอะไรเยอะกว่านี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วน้องก็ยังได้รับเลือกให้เป็น center ในเพลงรองของซิงเกิลที่ห้า สองห้าหกห้าด้วยนะครับก็คือเพลง Only Today แบบฉบับ ล้านนานะครับคู่น้องได้เป็น center คู่กับน้องพันช์นะครับแล้ว น้องก็ทำให้เพลงนี้มัน น่ารักสดใสได้อีกเช่นเคยนะครับ คือเพลง Only Today เราเห็นมาสองเวอร์ชันแล้วใช่ไหมครับ ก็ตั้งแต่ เวอร์ชัน a cappella แล้วก็เวอร์ชันเป็นที่เป็น band เป็นวงเล่นดนตรีกันน่ะก็พอประกาศว่ามี Only Today อีกเนี่ย ผมว่าหลายคนคงคิดอะเอาอีกแล้วเหรอยังยังไม่พออีกเหรอแต่ว่า น้องก็ทำให้ Only Today มันมันแบบฉบับล้านนาเนี่ยมันออกมาเป็นน่ารักสดใสแล้วก็น่าฟังได้ ผมยังอยากฟังบ่อยๆเลยนะครับ เสียดายที่แบบเฮ้ยมันยังไม่มีแบบสตรีมมิ่งสักทีนะ ก็ยังต้องไปค้น search หาใน YouTube เป็นแบบ Live Performance อยู่ใช่ไหมครับ ก็อยากให้ Official เอามาลงเร็วๆนะครับ อ่ะ ต่อนะครับ แล้วก็ นอกจากผลงานในส่วนของ ของ อ่าเขาเรียกว่าในซิงเกิลของวง CGM48 แล้วเนี่ย น้องก็ยังมี ผลงานข้ามไปถึงวง BNK48 ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็มาจาก งาน General Election นั่นแหละนะครับ ทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าน้องแองเจิลเนี่ยเขาเป็นแบบ แฟนพันธุ์แท้ของ โฟร์ตี้เอท Group เลยก็ว่าได้นะครับ เขารู้เรื่องของ โฟร์ตี้เอท Group ดีมากๆ ติดตามมาตลอดนะครับ เรียกว่าถามอะไรตอบได้ ถามอะไรก็รู้ไปหมดเลยนะครับ แบบกรีดเลือดออกมาเนี่ยน่าจะไหลออกมาเป็น <laughs> รูปร่าง สี่สิบแปด เลยนะครับ คือแฟนพันธุ์แท้จริงๆอ่ะแองเจิลนะครับ เพราะฉะนั้นไม่น่าแปลกนะครับ ถ้าน้องแบบ อยากอาจจะฝันว่าแบบ ขอให้ตัวเองมีรายชื่อติดอันดับในงาน General Election สักครั้งก็ยังดีนะครับ ยิ่ง ผลของครั้งก่อนหน้านั้นเนี่ยน้อง สามารถก้าวขึ้นมาติด และอันดับอยู่ในในช่วงของการประกาศผลด่วนได้ด้วยเนี่ยแต่ว่ามันหลุดไปในรอบสุดท้ายรอบประกาศผลจริงเนี่ยน้องก็ คงแอบฝันลึกๆแหละว่าฉันน่าจะก้าวขึ้นไปอีกระดับให้ได้นะครับ แล้วก็ ด้วยความทุ่มเทความมุ่งมั่นอะไรของน้องก็แล้วแต่ ก็ทำให้แฟนคลับเห็นในตรงนี้แล้วก็ช่วยกันโหวตให้น้องแองเจิลเนี่ย ก้าวขึ้นไปพูดขอบคุณแฟนคลับในบนเวทีใหญ่ไม่รับรางวัลติดอันดับในกลุ่ม ของ Next Girl ได้ในที่สุดนะครับ ก็ดีใจกับน้องด้วยนะครับ ดีใจมากจริงๆ แล้วก็ น้องก็ตอบแทน ทุกคนที่โหวตลงคะแนนเสียงให้น้องอย่าง เต็มที่ที่สุดเลยนะครับ ในผลงานเพลง คิโนโยริโมโตซุกิชอบเธอมากกว่าเมื่อวานเพลงในกลุ่มของ Next Girl นะครับ ในซิงเกิลที่สองของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นั่นแหละที่ โอ้ เป็นเพลงที่ น่ารักสดใสจริงๆนะครับ ทั้งในส่วนของ performance บนเวที หรือว่าในส่วนของ เอ็ม วี เนี่ย Angel เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เพลงนี้มัน มันน่ารักมันสดใสกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมุกมิบมุกมิบหัวใจจริงๆนะครับ ชอบมากๆ ชอบมากๆ แล้วผมเพลงนี้ผมชอบมากจริงๆนะครับ แล้วก็ ในส่วนของผลงานเพลงต่างๆน้องทำได้ดีแล้วนะครับน้อง <laughs> นอกจากนั้นแล้วเนี่ยน้องก็ยังมีส่วนข้ามข้ามไปด้วยนะข้ามไป สายละครด้วยนะครับซึ่ง แบบ อ่าไม่ใช่ละครภาพยนตร์นะครับเรื่อง เอ่อ The Cheese Sister พี่สาวชีสนะครับคือ ตอนผมดูอ่ะตอนของเนยอย่างน้ำหนึ่งอ่ะนะครับ Farmer Diary อ่ะแบบ นั่งดูเพลินๆอยู่ดีอยู่ๆเจิ้นโผล่มาเฉยแบบว้าวตกใจมากๆแล้ว น้อง น้องเล่นแสดงได้ดีจริงๆอ่ะแสดงได้แบบเป็นตัวแสบมากๆอ่ะคือโอ้โหขโมยซีนชั้นดีเลยนะครับแบบประทับใจมากๆนะครับก็ มีเสน่ห์จริงๆทางด้านการแสดงนะครับก็รอดูว่า น้อง น้องจะมีผลงานใน ในปีนี้อีกหรือไม่นะครับจริงๆควรสนับสนุนนะน้องเก่งมากๆจริงๆแล้วก็ ในนอกจากผลงานในเรื่องของ ร้องเพลงแสดงแล้วเนี่ยผลงานในวงอีกสิ่งหนึ่งที่แองเจิลโดดเด่นมากๆเลยก็คือการเป็นพี่สาวที่ คอยดูแล น้องๆตัวเล็กตัวน้อยได้อย่างดีเช่นเคยจริงๆตอนนี้น้องๆก็ไม่ตัวเล็กตัวน้อยแล้วแหละก็เริ่มโตเป็นสาวแล้วล่ะแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยเข้าวงใหม่ๆเนี่ยแองเจิลเขาบอก เขาบอกเลยว่าเขาดีใจมากๆที่ได้มาอยู่ในวงที่ได้มาอยู่ดูอยู่หอนะครับเพราะแอบฝันว่าแบบจะได้เป็นพี่สาวที่ได้ดูแลน้องสาวตัวเล็กตัวน้อยเยอะแยะนะครับซึ่ง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ก็ตอบโจทย์น้องอย่างดีเลยแล้วน้องก็ ไม่ใช่แค่ฝันอย่างเดียวน้องทำทุกอย่างเต็มที่มาเสมอเราก็เห็นว่าแบบ ไม่ว่าจะใครจะมีปัญหาอะไรทุกคนจะนึกถึงพี่เจิ้นและพี่เจิ้นจะไปอยู่ข้างๆและคอยช่วยดูแลเสมอจริงๆแล้วก็ไม่ใช่แค่ณตอนนั้นเท่านั้นนะณตอนนี้ที่ มีน้องสาวเพิ่มอีกเจ็ดชีวิตอ่ะน้องก็ยังคงทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีเช่นเคยนะครับก็ ชื่นชมน้องแองเจิ้ลมากๆนะครับก็ ปีนี้สองห้าหกหกเนี่ยก็ขอให้เป็นปีของหนูนะครับมีได้มีผลงานอ่ะได้ติดเซเบอร์สึต่อไปเรื่อยๆหรือถ้าติด อ่าได้เป็น center เพลงหลักได้ก็ยิ่งดีนะครับแล้วก็มีงานแสดงมีงานละครภาพยนตร์อะไรก็แล้วแต่ก็ ว่ากันไปนะครับพี่ก็จะเป็นกำลังใจให้หนูอยู่เสมอนะจ๊ะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ